สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนิดากิจวิชานะคะ รหัสนักศึกษา 011 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมา present หรือว่าสรุปเนื้อหานะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน่วยที่ 3 นะคะ ของวิชาเศรษฐศาสตร์ เรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์และอุปทานนะคะ ความหมายของความยืดหยุ่นนะคะ การวัดการตอบสนองของตัวแปรหนึ่งต่ออีกตัวแปรหนึ่งนะคะ โดยความยืดหยุ่นทางเศรษฐศาสตร์ เป็นการอธิบายถึงสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงในปริมาณสินค้า ที่มีความสัมพันธ์กับสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า หรือสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่กำหนด เช่น รายได้ ราคา สินค้าชนิดอื่น เป็นต้นค่ะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ หมายถึงเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณสินค้า ที่มีผู้ต้องการซื้อในขณะใดขณะหนึ่ง เมื่อตัวแปรที่เป็นปัจจัยการกำหนดปริมาณเสนอซื้อนั้นๆ เปลี่ยนแปลงไปเปอร์เซ็นต์ในการศึกษาเรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์ จะแยกพิจารณาตามลักษณะของอุปสงค์ค่ะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาชนิดอื่น หรือว่าความยืดหยุ่นไขว้ค่ะ การคำนวณหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถสรุปความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาในรูปสมการนะคะ ก็คือความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะคะ เท่ากับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณซื้อสินค้าชนิดหนึ่ง หารกับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าชนิดนั้นค่ะ การคำนวณหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะคะทำได้ 2 วิธีนะคะ 1. การวัดความยืดหยุ่นแบบจุดนะคะ จะมีสูตรดังรูปนะคะ ก็คือเป็นการวัดความยืดหยุ่นของอุปสงค์ณจุดใดจุดหนึ่ง บนเส้นอุปสงค์ที่นิยมใช้ในกรณีราคาสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย จนแทบสังเกตไม่เห็นค่ะ 2. การวัดความยืดหยุ่นแบบช่วง เป็นการวัดความยืดหยุ่นของอุปสงค์ในช่วงใดช่วงหนึ่งบนเส้นอุปสงค์ หรือวัดจากจุด 2 จุดบนเส้นอุปสงค์ นิยมวัดในกรณีที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ จนสังเกตเห็นได้ค่ะ ชนิดของความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ ต่อราคา มี 5 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. อุปสงค์เนี่ยมีความยืดหยุ่นมาก ก็คือเปอร์เซ็นต์นะคะ การเปลี่ยนแปลงของปริมาณเสนอซื้อมากกว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาเส้นอุปสงค์ ในกรณีจะมีลักษณะค่อนข้างลาดค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นอุปสงค์นะคะ มันจะลาดลงมาอย่างนี้เลย อุปสงค์มีความยืดหยุ่นมาก มันก็จะลาดลงมา 2นะคะ อุปสงค์มีความยืดหยุ่นน้อย หมายความว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณ ซื้อน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณเส้นอุปสงค์ในกรณีนี้จะมีลักษณะค่อนข้างชัน อันเมื่อกี้มันลาดลงมาใช่ไหมคะ อันนี้มันจะชันขึ้นไปดูจากมุมหัวนะคะ ตรงมุมหัวมันจะชันๆ 3. อุปสงค์มีความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 หมายความว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณซื้อเท่ากับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของเส้นราคา กรณีนี้เส้นอุปสงค์จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง ทุกๆจุดบนเส้นอุปสงค์มีค่าความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 ตลอดทั้งเส้น เส้นอุปสงค์ต่อราคาที่มีความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 นะคะ หมายถึงเส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 ตลอดทั้งเส้นเป็นเส้นโค้ง รายจ่ายมวลรวมของผู้บริโภคและรายรับรวมของผู้ผลิตเท่าเดิมเสมอไม่ว่าราคาจะลดลงหรือสูงขึ้นก็ตามนะคะ 4. อุปสงค์ไม่มีความยืดหยุ่นเลย หมายความว่าปริมาณซื้อไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าราคาจะเปลี่ยนแปลง กรณีนี้เส้นอุปสงค์จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับแกนนอน ทุกๆจุดบนเส้นอุปสงค์จะมีค่าความยืดหยุ่นต่อราคาเท่ากับ0ตลอดทั้งเส้นค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นเส้นตรงตามกราฟเลย เพราะว่ามันไม่มีความยืดหยุ่นอะไรเพิ่มขึ้นเลย 5. อุปสงค์มีความยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์ หมายความว่าปริมาณระดับราคานั้นๆ ผู้บริโภคจะซื้อสินค้าไม่จำกัดจำนวน แต่ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นเพียงเล็กน้อย จะไม่ซื้อสินค้านั้นเลย เส้นอุปสงค์จะมีลักษณะเป็นเส้นตรง ตั้งฉากกับแกนตั้ง ทุกๆจุดบนเส้นอุปสงค์จะมีความยืดหยุ่นต่อราคาเท่ากับ0ตลอดทั้งเส้นค่ะ อันเมื่อกี้นะคะมันจะเป็นแนวตั้ง ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นแนวนอนแต่ว่าเสมอกันหมดเลย ความยืดหยุ่นของอุปทานนะคะ หมายถึงการวัดการตอบสนองของปริมาณขายต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า เมื่อกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆที่กำหนดอุปทานคงที่ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้อุปทานเนี่ยมีความยืดหยุ่นต่อราคาแตกต่างกันเนี่ยก็จะมีระยะเวลา ความเป็นไปได้ในการผลิต ความเป็นไปได้ในการเก็บรักษาผลผลิต แล้วก็ต้นทุนการผลิตค่ะ สูตรคำนวณนะคะก็คือความยืดหยุ่นของอุปทาน เท่ากับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณเสนอขายสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง หารกับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าชนิดนั้นค่ะ การคำนวณหาค่าความยืดหยุ่นของอุปทานนะคะ หาได้2แบบนะคะ คือ 1. การวัดความยืดหยุ่นแบบจุด เป็นการวัดความยืดหยุ่นของอุปทานณจุดใดจุดหนึ่งบนเส้นอุปทาน ซึ่งนิยมใช้ในกรณีที่ราคาสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากจนแทบไม่สังเกตเห็นนะคะ 2. การวัดความยืดหยุ่นแบบช่วงนะคะ เป็นการวัดความยืดหยุ่นของอุปทานในช่วงใดช่วงหนึ่งบนเส้นอุปทาน การวัดความยืดหยุ่นแบบช่วงนี้ นิยมใช้ในกรณีที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงมากจนสังเกตเห็นได้ค่ะ ชนิดความยืดหยุ่นของอุปทานนะคะ ก็มี 5 ลักษณะนะคะ 1. อุปสงค์มีความยืดหยุ่นมาก หมายความว่า เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณเสนอขายเนี่ยมากกว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาค่ะ 2. อุปทานมีความยืดหยุ่นน้อยนะคะ ถ้าราคาเปลี่ยนแปลง 1% จะมีผลทำให้ปริมาณเสนอขายเปลี่ยนแปลงน้อยกว่า 1% 3. อุปทานมีความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 ถ้าราคาเปลี่ยนแปลง 1% จะมีผลทำให้ปริมาณเสนอขายเปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ 1% ในกรณีนี้อุปทานจะเริ่มต้นจากจุดกำเนิดค่ะ 4. อุปทานไม่มีความยืดหยุ่นเลย หมายความว่าปริมาณเสนอขายไม่เปลี่ยนแปลง แม้ราคาจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม กล่าวคือไม่ว่าราคาจะเปลี่ยนแปลง จะสูงขึ้นหรือว่าจะลดลง ปริมาณเสนอขายสินค้าเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเลย 5. อุปทานที่มีความยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์ ก็คือณระดับราคานั้นเนี่ยผู้ขายยินดีเสนอขายสินค้าอย่างไม่จำกัดจำนวน แต่ถ้าราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเนี่ยจะไม่ขายสินค้านั้นเลย ก็คือว่า ปริมาณสินค้าเสนอขายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ราคาสินค้าก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเลย เส้นอุปทานก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับแกนตั้งค่ะ ประโยชน์ของความยืดหยุ่นของอุปสงค์และอุปทานทำให้ทราบถึงปริมาณซื้อและปริมาณเสนอขายที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้ผู้ขายเนี่ยสามารถทราบถึงรายรับรวมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ทราบถึงความจำเป็นของสินค้าต่างๆ ที่มีต่อผู้บริโภค แล้วก็พวกสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมีค่าความยืดหยุ่นต่ำแล้วก็สามารถนำความรู้เนี้ยไปประยุกต์ในการใช้วิเคราะห์เรื่องอื่นๆได้ เช่น ผลกระทบของการเก็บภาษีจากการขายสินค้า และภาระภาษี ของทั้งผู้ขายและก็ผู้บริโภคเลยค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ present หรือว่าสรุปบทที่ 3 นะคะ ก็ขอขอบคุณแล้ว ขอขอบคุณนะคะที่รับฟัง ขออนุญาตจากไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ